วันนี้เราลองมาทำมะนาวดองน้ำผึ้งกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการนำมะนาวมาคลุกเคล้ากับเกลือเพื่อที่ว่าลดความขมของเปลือกเขาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราล้างน้ำเปล่า เราก็จะมาหั่นมะนาวให้เป็นแว่นๆนะคะ เลือกเอาเม็ดออกนะคะ เราก็จะได้มะนาวที่หั่นเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมีมะนาวที่เราฝานแล้ว แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ พร้อมทั้งเป็นโถแก้วด้วย มะนาวเนี่ยจะมีวิตามินซีอยู่นะคะ ให้เราเลือกเป็นโถแก้วแทนโถพลาสติก แล้วเราก็นำมะนาวเนี่ยนะคะเรียงลงไปในในโถแก้ว เราสามารถที่จะเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะคะ ก็ให้เราราดน้ำผึ้งลงไป หลังจากที่เราใส่ในโถเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สามถึงห้า วันนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะนำมาทานได้ทุกวัน วิธีทานก็คือเราตักมะนาวที่เราฝานไว้เป็นซีกนะคะ หนึ่งซีกนะ ก็ใส่น้ำในอุณหภูมิหรือว่าจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้เป็นน้ำร้อน คนให้เข้ากับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ดื่ม ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการขับเสมหะได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วย เพราะว่าเวลาเรากินน้ำมะนาวเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะปรับสภาพร่างกายของเราให้เป็นด่างนะคะ สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของเชื้อโรคได้ ก็ลองทำทานกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ